นะจริงๆนะครับ การปลูกของเฮาคือกันเฮ็ดเป็นนาตมได้สูบน้ำใส่แล้วตีตมแล้วหว่าน มันสิดีกว่านะครับ แต่ว่าของเฮาคือมันมีปัญหาคือเรื่องน้ำมันบ่หลายนะครับพี่น้องครับน้ำบ่หลายก็เลยจำเป็นต้องใช้วิธีนี้นะครับ มันก็สิบ่ตอบโจทย์ปานใดนะครับ แต่ว่าก็ยังดีกว่ามันบ่ได้อิหยังนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้มันต่ำนะครับแล้วเป็นการดันดินมาใส่นะครับ เป็นการดันดินมาใส่มันก็สิติดอยู่จั่งซี้แหละพี่น้อง สวัสดีครับ วิถีคนวิถีวัวมาแล้วครับ มื้อนี้นะครับ พอดี ผมกำลังนะครับ เอาหญ้ามันมาเลนะครับ มาขยายครับพี่น้องครับ เอามาปลูกอยู่ทางฟาร์มนะครับ พอดีอยู่ฟาร์มของเฮามันเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้วก็แต่ก่อนน่ะเป็นปลูกแพงโกลานะครับ แล้วก็ที่นี่มัน บ่ได้ผลผลิตเพราะว่าเราปล่อยงัวลงนะครับ แปลงนี้เป็นแปลงที่แบบว่าให้ปล่อยแทะเล็มนะครับ ปล่อยให้งัวยางนะครับ พอเป็นแพงโกลานะครับพี่น้องงัวเวลามันเล็มนะครับ มันเล็มมันก็ถอนรากขึ้นไปเบิดนะครับ มันก็เลย เดี๋ยวไปเห็นสีม่วงๆดำๆนี่ เป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนี่คือเป็นต้นไม้ยาลาบเบิดเลยนะครับ ผม ที่นี่ผมก็เลยว่ามันเปลี่ยนเลยนะครับ ก็เลยว่าสิเอาหญ้ามันมาเลนะครับ มาลองเบิ่งทางนี้นะครับ ว่า เอามาให้งัวแทะเล็มทางนี้มันสิเป็นจั่งใดนะครับ ก็เลยเพิ่งได้มีโอกาสนะครับ เอามาขยาย แต่ว่าการขยายของผมนี่พอดีน้ำมันน้อยนะพี่น้องครับน้ำอยู่ในสามันน้อยแล้วนะครับนี่ครับอันนี้คือสาของเฮานะครับเดี๋ยวผมแพนให้เบิ่งนี่ครับ อันนี้คืออยู่ในสาของเฮานี่ครับแล้วน้ำมันน้อยนะครับ ผมก็เลยปลูกได้บ่หลายนะครับ ได้ปลูกได้ประมาณนี้นะครับ ก็เลยให้รถไถเพิ่น มาปรับที่ให้นะครับ มาปรับที่ดันดินลงจากฝั่งนั้นมาฝั่งพี่อีกนะครับ แล้วก็เลยเอาท่อนพันธุ์นะครับหญ้ามีหญ้าในนะครับหญ้าในแน่นะครับหญ้าในอยู่มุมนี้แหละครับพี่น้องแล้วก็หญ้ามันมาเลนะครับ เอามาปลูกนะครับนี่ หญ้าในกับหญ้ามันมาเลเอามาปลูกนะครับก็ส่วนหลายก็สิเป็นหญ้ามันมาเลนะครับ เพราะว่าเขาว่ามันทนการเหยียบย่ำนะพี่น้องนะครับ ผมก็เลยสิมาทดลองเบิ่งแปลงหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็เพื่อว่ามันรอดมันอิหยังจั่งใดนะครับ ผมก็สิปลูกไปให้มันได้จัก2 ถึง 3 เดือนนะครับ2 ถึง 3 เดือนเฮาก็สิลองปล่อยงัวลงมาแทะเล็มเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดนะครับ มันตอบโจทย์บ่นะครับ แล้วเราก็สิเอาจากแปลงนี้นะครับ ผมแปลงที่เราปลูกเนี่ยครับเอามาขยายนะครับเอามาขยายใส่ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ผมให้มันทั่วเลยนะครับ อันนี้ก็สิเป็นเป้าหมายปีต่อไปนะครับ จริงๆนะครับ การปลูกของเราคือการเฮ็ดเป็นนาตมได้สูบน้ำใส่แล้วตีตมแล้วหว่าน มันสิดีกว่านะครับ แต่ว่าของเราคือมันมีปัญหาคือเรื่องน้ำมันบ่หลายนะครับพี่น้องครับน้ำบ่หลายก็เลยจำเป็นต้องใช้วิธีนี้นะครับ มันก็สิบ่ตอบโจทย์ปานใดนะครับ แต่ว่าก็ยังดีกว่ามันบ่ได้อิหยังนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้มันต่ำนะครับ แล้วเป็นการดันดินมาใส่นะครับ เป็นการดันดินมาใส่มันก็สิติดอยู่จั่งซี้แหละพี่น้องนี่ครับ นี่นะครับ นี่ครับผม ฝั่งนี้มันจะล่มจักหน่อยนะครับหญ้าเฮาก็ลงดีอยู่นะครับพี่น้องนี่ครับ หญ้าก็ลงดีนะครับจังซี่ หญ้าลงดีนะครับ นี่ครับพี่น้อง ฝั่งนี้เป็นขี้ตมนะครับผมก็ว่าโอเคนะครับโอเคสวยงามอยู่นะครับ แต่ว่าฝั่งข้างเทิงนะครับฝั่งจังซี่นะครับมันอาจจะต้องแบบได้เอาลงอีกจักหน่อยเพราะว่า มัน บ่ทันเรียบปานใดนะครับอาจจะให้เพิ่นปั่นลงอีกนะครับเพราะว่า มันติดดินบ่ได้หลายปานใดนะครับนี่ นะครับโซนนี้คือโซนที่ปั่นแล้วนะครับ นี่ครับพี่น้อง ปั่นแล้วอันนี้อาจจะให้ซ้ำอีกจักหน่อยนะครับ อันนี้ให้ซ้ำอีกจักรอบนึงนะครับนี่ นี่ก็เป็นแปลงมันมาเลนะครับที่เขามาขยายนะครับโซนสีมันก็ทับอยู่ในพี่น้องแต่ว่าก็เสียดายนะครับเสียดายนะครับเพราะว่าที่สูบน้ำใส่เลยล่ะพี่น้องครับสูบน้ำใส่เลยนะครับ มันยังคอยสิถอนพันธุ์เฮาคอยสิบ่ตายนะครับถอนพันธุ์ของผมนี่ประมาณ4 เดือนนะครับผมเอามาปลูกตั้งแต่น่าจะมิถุนายนนะครับ ตามที่ผมปลูกนะครับเนี่ยมันมาเล่นแล้วก็บ่ทันได้ตัดจักเทียเลยนะครับเพิ่งจะมาตัด แล้วก็มาปลูกเลยนะครับสิสังเกตมันเป็นท่อนพันธุ์ที่มันแก่บักคักครับพี่น้องครับ แก่คักพอสมควรเลยนะครับนี่ท่อนพันธุ์ของเฮานะครับ มันจะแก่คักเลยนะครับพี่น้อง เนี่ยไว้ในดินนะครับ นี่ครับ เราจะสูบน้ำใส่นะครับ เนี่ยผมย้ายเลยนะครับนี่ พอผมไถแล้วก็ปรับดันหนาดินนะครับหนาดินเสมอแล้วก็เอาท่อนพันธุ์มาย้ายเลยนะครับย้ายแล้วก็ปั้นกบเลยนะครับ ย้ายแล้วก็ปั้นกบเลย นะครับ ก็สิเป็นประมาณนี้นะพี่น้องครับอาจจะบ่ได้ สวยงามปานใดนะครับเพราะว่ามันมีอุปสรรคต่างๆนะครับมันจะคันสิเฮาสิไปถ่ายเฮ็ดหนาฝนมันก็เฮ็ดบ่ได้นะครับพี่น้องครับ ถ่ายเฮ็ดหนาฝนพื้นที่ตัวนี้ก็สิต่ำนะครับแล้วก็เละคือกันนะแล้วก็น้ำก็เฮาก็บ่รู้ว่ามันสิ เป็นจังไดนะครับคืออันนี้เฮาสิดูดน้ำอยู่ในห้วยอยู่ในสระเฮาเนี่ยใส่นะครับแล้วก็พอมันเบิดอาจสิเอาน้ำบาดาลนะครับพี่น้องเอามาปล่อยลงสระไว้นะครับเอามาพักอยู่ในสระไว้ก่อนนะครับ พอเอามาพักไว้อยู่ในสระแล้วแล้วก็เฮาจะค่อยมาดูดใส่อีกเทื่อนึงนะครับผม ก็คือเฮาจะเติมน้ำในสระเอาน้ำบาดาลนะครับมาเติมในสระเพราะว่า คันเฮาตอนนี้ผมเอาบาดาลน่ะ ลงแปลงแพงโกลาเลยนะครับแต่ว่ามันบ่ได้ผลผลิตปานใดนะครับผม ก็อาจจะปรับเปลี่ยนนะครับปรับเปลี่ยนไป นี่โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งนะครับพี่น้องครับโอเคระดับหนึ่งอยู่นะครับ ก็เท่าที่ได้นะครับ ก็เท่าที่ได้ ก็ยังสิ ถามว่าพอใจปานใด ผมก็บ่ได้พอใจของผมคือผมอยากปรับให้มันเรียบนะครับปรับให้มันเรียบผมอาจจะเอารถอีแต๊กนะครับ รถอีแต๊กตัวนี้นะครับผมอาจจะเอาท่อ PVC ใส่นะครับใส่ไต้ขาดแล้วก็สูบน้ำใส่ได้พี่น้องผมจะเอาลูบอีกทีนึงนะครับเพราะว่า คันผมบ่ลูบเนี่ย ตรงร่องนะครับนี่ ตรงร่องล้อรถไถนะครับพี่น้องเวลาแห้งมามันจะมีอุปสรรคในการ นี่นะครับจังซี่นะครับ ร่องรถไถนะครับมันจะมีปัญหาในการที่ว่า พอเวลาเฮาเฮ็ดไปแล้วนะครับพี่น้อง เฮ็ดแล้วแล้วมัน แห้งแล้วเวลาเฮาสิตัดหญ้ามันสิมีปัญหามันสิขรุขระนะครับใบมีดมันจะบ่เรียบนะพี่น้องครับ นี่ครับจังซี่ อาจจะมีปัญหาแน่นะครับเฮาก็ ค่อยๆปรับไปนี่ครับเฮาต้องเอาน้ำใส่ก่อนค่อยสิลูบได้นะพี่น้องเฮาปรับจังซี่มันเป็นขี้ตมนะครับมันก็เฮ็ดยากนะครับ เพิ่นก็เฮ็ดเต็มที่แล้วนะครับรถไถก็สิได้ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ก่อนนี้มันแห้งเลยนะครับมันไถว่าเขาเลยได้ต้องสูบน้ำใส่ก่อนนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ฝั่งที่เป็นขี้ตมก็ลงดีนะครับก็ลงดีอยู่นะครับฝั่งนี้จะเป็นหญ้าในนะครับนี่ เป็นหญ้าในผมปลูกใส่กันไปเลยนะครับเพราะว่าเฮามาไว้ให้งัวเฮากินอยู่แล้วนะครับบ่ได้ซีเรียสนี่หยัง นะครับผม นี่ ครับผม ฝั่งนี้มันลมนะครับเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ลุ่มนะครับผมเลยเพิ่นดันดินลงมาฝั่งนี้หลายๆนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับหม่องเนี้ยน้ำประมาณเพียงหัวเข่านะครับแต่ว่ามุมข้างบนนะครับผมมุมข้างบนมุมพูนนะครับบ่ทันได้ถึงน้ำบ่ทันได้ถึงนะครับ ก็เลยเพิ่นปรับดันดินลงมาให้หลายๆนะครับ ฝั่งนี้มันจะคุมกว่าหมู่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้นะครับผม ขั้นตอนการ ปลูกต้นพันธุ์ของเฮานะครับ ก็เดี๋ยว สิมาอัปเดตให้อีกเทื่อนึงนะครับจะมาอัปเดตให้เบิ่งดูๆนะครับต่อไปก็ผมก็จะ ล้อมนะครับเอารั้วไฟฟ้าเนี่ยครับพี่น้องเอารั้วลวดหนามขึงล้อมให้นี่ไว้นะครับ เพราะว่าบ่ซั่นงัวน้อยเฮามันจะมาดึงกินเบิดนะครับ แปลงที่มันไถบ่ลงนะครับช่วงกลางๆนะครับพี่น้อง มันสิมีปัญหาจักหน่อยนะครับถ้ามันไถบ่ลงนะครับ โอเคครับสำหรับมื้อนี้กะสิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องครับอันนี้ก็สิแล้วแล้วล่ะครับเอาส่ำนี้นะครับผมฝั่งนี้มันก็บ่หลายนะครับผมสิเอาพวกหญ้าหลงหรือหญ้าหยังมาใส่อีกเทื่อนึงเบิ่งหญ้าที่เฮามีพร้อมนะครับอาจจะมายำใส่อีกเทื่อนึงนะครับ ฝั่งนี้ก็จะพอส่ำนี้แล้วนะครับ ส่ำนี้ก็ถือว่าสวยงามแล้วครับพี่น้องครับ สวยงามแล้วแล้วไปเฮาก็เอาน้ำใส่นะครับเอาน้ำใส่เลยนะครับ ก็ได้สิได้ประมาณนี้นะครับผมมันเฮ็ดได้ประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวอีก2สัปดาห์นะครับเข้ามาอัปเดตอีกทีนึงนะครับว่าแปลงนี้มันสิเป็นยังไงนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ